สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ I love to review จะมาแกะกล่อง Beauty Sleep in a Box นะคะ Best Selling Moisturizer to Pamper a Great Night Sleep เขาบอกว่าเป็นตัว Moisturizer ให้ความชุ่มชื้นขายดีนะคะ ที่จะทำให้คุณหลับอย่างเต็มอิ่มนะคะ อันนี้เขาโฆษณาเรื่องความชุ่มชื้น อันนี้ Exclusive Only EVEANDBOY นะคะ เราซื้อมาตอนที่ EVEANDBOY เขาลดราคา อันนี้กล่องนี้ 950 นะคะ มาดูกันว่า 950 บาทเราได้อะไรบ้างเนาะ คือบางทีเราก็ชอบซื้ออะไรที่แบบเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นคน ขี้เกียจซื้ออันใหญ่มาแล้วก็ใช้ไม่เคยหมด เสียดายของเนาะ บางทีก็หมดอายุก่อนเนี่ย ก็เลยจะซื้ออันที่มันเล็กๆมาแล้วก็จะได้มาลองใช้ได้เป็น sample เนาะ เบื่อก็เปลี่ยน อ่ะ ลองมาดูกัน คลินิกสีน่ารักมากเลยเนาะ สีเป็นสีพาสเทล ชมพูพาสเทลกับเขียวพาสเทลนะคะ ลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เขาก็จะให้มา 4 ตัวอ่ะ นี่ ตัวนี้นะคะ All About Eyes เป็น Eye Cream นะคะ Reduce Circle Puff ก็คือลด รอยดำใต้ดวงตานะคะ แล้วลดตาบวม สำหรับ All Skin ก็คือทุกสภาพผิวนะคะ เป็นครีม นี่ เดี๋ยวค่อยมาเล่าทีละอันคร่าวๆก่อนเนาะ อีกอันเป็น Moisture Surge นะคะ เป็นตัว Moisturizer เป็นครีม อีกอันนึงเป็น Overnight Mask นะคะ เป็นมาร์กหน้า มาร์กหน้านอน อันนี้น่าจะเป็นครีมกันแดดนะคะ SPF 40 อ่ะ มาดูทีละตัว เอาตัวไหนก่อนดี ตัว Eye Cream ก่อนนะคะ แกะออกมา น่ารักเนาะ น่ารักจังเลย ก็จะมาเป็นอันเล็กๆ น่ารักนะคะ ชุดนี้สามารถเป็น travel set ได้เนาะ ก็คือพกไปเที่ยวได้นะคะ ขึ้นเครื่องบินได้เนาะ สองไซส์นี้นะ ไซส์นี้ไม่น่ารอด เกิน 50 มิลลิลิตรเปล่าอะ 30 มิลลิลิตรนะคะ ขึ้นเครื่องบินได้ นี่ ไม่ใช่เกิน 100สิใช่ไหม เกิน 100ห้ามขึ้นเครื่องเนาะ นี่ โอ๊ยแกะไม่ออกอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวอ่านให้ดูก่อน คลีนิก All About Eye สำหรับBIPรุงผิวรอบดวงตา ลูบไล้ดวงตาในตอนเช้าและก่อนนอนนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่า นะคะ น่ารักมากเลยใช่ไหม นี่ นี่นะคะ สีนะคะน่ารักมากเลย เราเห็นสีของพวกนี้แล้วอ่ะนึกถึงอะไรรู้ไหม ยี่ห้อที่กำลังฮิตก่อนโควิดนะเดี๋ยวรีวิวต่อให้ดูเลยนี่เลย ไหน Pixi ใช่ไหม นี่ของอังกฤษนะคะอันนี้กำลังฮิตเลย ทุกผลิตภัณฑ์เขาจะทำสีนี้หมดเลยเนาะ หรือว่าแบบมันเป็นคอลเลกชันที่กำลังฮิตชุดสีนี้เขาก็เลยทำคลีนิกก็เลยทำรุ่นนี้ออกมาแน่ๆ โอเคนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่เป็น eye cream นะคะ นี่เนาะ จะมีฝาปิดนะคะที่ใช้ คือจริงๆนี่ไม่ได้แอบแกะกล่อง <laughs> คือใช้ไปแล้ว แล้วก็มารีวิว เอามาใส่กล่องให้ดูใหม่แล้วก็รีวิวกล่องไม่ได้ทิ้งนะคะ อันนี้กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นคลีนิกกลิ่นหอมๆ อันนี้เป็น eye cream เนื้อมันจะ อันนี้น่าจะเหนียวๆหน่อยเนาะ เนื้อจะข้นๆหน่อย เพราะเป็น eye cream ใต้ดวงตาต้องการความชุ่มชื้นมากกว่า นะคะ ให้ดู ตัวต่อไปนะคะ ที่แกะให้ดูเป็น Moisturizer นี่ Moisturizer Surge ใช่ไหม Surge อ่านว่าอะไร Moisturizer Surge ก็คือ ประมาณว่าประโคมผิวด้วยความชุ่มชื้นอย่างนี้ Surge ก็ประมาณว่าสาดกระเด็น อะไรเงี้ย แบบว่า เหมือนแบบ โหมกระหน่ำด้วยความรุนแรง <laughs> อะไรอย่างนี้แบบสาด Moisturizer สาดความชุ่มชื้น นะคะ อันนี้เนาะก็ออกมาเป็นฝาสีเงิน Hydration นะคะ อันนี้ให้ความชุ่มชื้นเขาบอกอะไรอ่านนี่ไม่ออก 72 ชั่วโมง นี่เนาะ Clinique Moisturizer Surge Extended ช่วยให้ผิวหน้า Replenishing Hydrator ผลิตภัณฑ์บํารุงผิวหน้า อันนี้เขาไม่ว่าอะไร แต่ว่าเท่าที่แปลก็คือประมาณว่าเนี่ยนะคะ ให้ความชุ่มชื่นผิว 72 ชั่วโมงเลยเหรอ เนี่ยก็จริงๆนะ เขียนว่า extended replenishing เนี่ยก็คือ hydrator ก็คือเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิวอย่างยาวนาน 72 ชั่วโมง 72 ชั่วโมง กี่วันนะ 1 วันมี 24 ชั่วโมง 24 2 48 23 72 3 วันเลยเหรอ เรารู้สึกว่าอันนี้จะเวอร์ไปนะ <laughs> โฆษณาอันนี้ เพราะว่าถ้าเทียบกับ eye cream ตัวนี้มันก็ เป็นเนื้ออ่ะให้ดูเนื้อเขาจะน่ารักนะคะ เนื้อเขาก็เป็นสีชมพูพาสเทลเหมือนกัน นี่เห็นไหมชมพูพาสเทลน่ารัก เราว่าเนื้อนี้มันไม่ได้จะอยู่ได้3 วันเลยเหรอเวอร์ไปไหม เนื้อนี้ก็จะแบบว่าบางๆนะคะ เป็นเหมือนครีมเจลนะคะ ซึมง่าย แต่ว่า 73 ชั่วโมงนี่เราว่าเวอร์ไป 72 ชั่วโมงนี่ก็แบบ shea butter ยังพอว่าที่มันแบบเป็น oil เคลือบผิวไปเลยเนาะ ถ้าเป็นแบบ สูตรที่มันผสมมีแบบพวกน้ำ aqua เยอะ 72 ชั่วโมงนี่คิดว่าไม่ค่อยน่าไหว เนาะเรารู้สึกว่าใช้แล้วก็คือเติมความชุ่มชื้น นอนกลางคืนได้ในวันที่อากาศไม่เย็นนะคะ ก็คือแบบผิวปกติอากาศปกติอากาศไม่ได้แห้งมาก ก็คือเติมความชุ่มชื้นปกติ <laughs> 72 ชั่วโมง จริงเหรอ ใครบอกไหวมาบอก ใครใช้แล้วรู้สึกแบบนั้นบอกเราด้วยนะ ตัวนี้ต่อไปอะไร ตัวนี้ที่เราชอบมาก นี่ Clinique Moisture Surge Overnight Mask นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวมาร์กหน้านะคะ พอกหน้า พอกหน้านอนกลางคืนนะคะ แล้วก็หลับไป ตื่นขึ้นมาหน้าก็จะชุ่มชื้น อ่ะแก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 ะอุ้ยกระเด็น นี่เป็นอย่างนี้นะคะ นี่ ตัวนี้นะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นครีมสีชมพูอ่อนๆ แต่ก็จะที่จะมันจะเหนียวกว่าตัวนี้จะออกเนื้อเจลนะคะ เป็นเหมือนเจลเนาะ ตัวนี้เนื้อนี้จะเป็นครีมมากกว่ามาสตัวนี้นะคะ อยากจะบอกว่าไปเที่ยวทะเลมานะคะ ตากแดดกลับห้องมารู้สึกว่าโอ้ยหน้าไหม้หน้าแดงมากนะคะ ก็เลยเอาตัวนี้พอกแล้วก็นอนเลย ปรากฏว่าตื่นเช้ามา หน้าหายแดงแล้วหน้าก็ไม่ไหม้แล้วหน้าก็แห้ง หน้าก็ไม่แห้งนะคะ หน้าไม่ไหม้ไม่แห้ง ไม่มีรอยแดง คือพอกไว้เยอะมากแล้วก็นอนไปกลางคืน ปรากฏว่าช่วยเรื่องผิว เขาเรียกว่าอะไรอะเป็น after sun อะช่วยให้แบบกันผิวแบบโดนทำร้ายจากแสงแดดเนาะ คือถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ทา after sun หรือว่าทาตัวที่เวลาไปตากแดดเยอะๆอะค่ะ เคยเป็นไหม คือผิวมันจะลอกเลยนะ มันจะลอกเป็นแผ่นขาวๆ ลอกเหมือนแบบ เหมือนหนังงูลอกอะลอกออกมาแบบ ผิวหนังคือจะลอกเหมือนเราแพ้อะไรอย่างเงี้ย ลอกเป็นแผ่นออกมาเลยเป็นสีขาวๆอะเหมือนผิวหนังชั้นบนมันโดนแดดเผา แล้วมันก็ลอกเงี้ยค่ะ เนาะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ confirm ด้วยการไปลองใช้หลังจากไปลงทะเลมา ตัวสุดท้ายไปไหนแล้ว อันนี้เสียดายวางไว้ตรงไหนดี ทาหน้ารอ <laughs> เสียดาย อันนี้อะไรเอ่ย Even Better ตัวนี้ City Block Anti Pollution SPF 40 นะคะ ก็คือกันแบบมลภาวะจากในเมือง City Block อะSPF 40 Skin all type skin ให้กับทุกสีผิวนะคะ ตัวนี้เป็นครีมกันแดดนะคะ ใครชอบตัวใหญ่ไปซื้อตัวใหญ่มาได้เนาะ เราว่ามันเฉยๆอะจะเป็นครีมกันแดดที่เหมือนยี่ห้อไมนัสน่ะ มันจะเป็น เนี่ย มันจะเป็นแบบ ยังไงดีให้เห็นชัด กล้องเราก็ไม่ค่อยจับเนาะมันจะเป็นแบบเป็นสี เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ยเดี๋ยวบีเอามาให้ดูเห็นไหมมันจะเป็นครีมที่สีเหมือนกับ สีเนื้อค่ะ เหมือนยี่ห้อไมนัสน่ะ เป็นกันแดดสีเนื้อเนาะ ทาแล้วก็ไม่ต้องทารองพื้นก็ได้ ทาแบบลุคเบาๆไปออกกำลังกาย โอเคค่ะ เสียดายปิดก่อนเนาะ นี่โอเคค่ะ ก็แกะกล่อง Beauty Sleep in a Box นะคะ ก็มีมาให้นะคะ สรุปก็คือมีมาให้กี่อย่างนะคะ มีมาสก์หน้า Overnight นะคะ มีกันแดดสีเนื้อ อ่ะ แล้วก็มี Eye Cream นะคะ แล้วก็มี ตัวนี้เราก็ชอบทาแล้วมันเย็นๆดี นี่นะคะ ให้ดูอีกรอบเป็นเนื้อเจลเราชอบมากเลยอ่ะ เนื้อมันสีน่ารัก เป็นเนื้อแบบครีมเจลอ่ะ เนี่ย แล้วก็ทาแล้วจะเย็นๆ อุ้ยตาย สะดวก เนาะ ก็มีให้ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบก็ไปซื้อ ขวดใหญ่ของคลีนิกมาใช้ได้นะคะอันนี้รีวิวชุด Sleep Box อย่างคร่าวๆนะคะ ใครใช้ยังไงก็เอามาบอกด้วยนะคะ ก็คือหลักๆก็คือเติมความชุ่มชื้นเนาะ ของเราชอบมากที่สุดก็คือ Overnight Mask นะคะ ตัวอื่น รู้สึกเฉยๆ คลินิกทาไม่ได้รู้สึกว่าหน้าดีขึ้น แต่รู้สึกถึงความฟินของเนื้อครีมเจลที่อยู่บนหน้ามันจะเย็นๆดีเนาะ เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วก็ทาแบบ โอ้ยสดชื่นมาก โอเคค่ะ วันนี้ก็รีวิวจบไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้แอบเห็นราคา เนาะ ตัวนี้แสดงว่าถ้าติดแบบนี้แปลว่าขายแยกใช่ไหมคะ เนาะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้กล่องนี้ ราคา 700 บาทนะคะ Moisture Surge Extended คือตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะ ขายแยก 700 บาทเนาะ ส่วน ตัวนี้ที่เป็นมาสก์หน้าตัวนี้นี่ ละ 250 นะคะ 15 มิลลิลิตรเนาะ ตัวนี้นะคะ นี่เนาะ ครึ่งฝ่ามือเนาะ ได้ไม่เยอะนะคะ 15 มิลลิลิตร 700 นี่กี่มิลลิลิตรอะ 30 มิลลิลิตรนะคะ